สวัสดีนะครับผม อ่ามีหมวกด้วยวันนี้มีเอ่อเครื่องลูกค้านะครับนี่ถอยใหม่เลยนะครับแล้วก็
มีเสื้อ
เอามาไล่ข้างนะครับแล้วก็ ใส่แคมหนึ่งเส้นนะครับ เอาเป็นแคมกำลังนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ยังอยู่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะพี่เนาะ ร้านร้านร้านทรายโพทะเลอ่านะครับ ก็พี่อยู่ที่ไหนนะพี่ แต่วัดหินโอ้อยู่แค่นี้เองอะ <laughs> อ่านะครับก็เดี๋ยว
อ้าว นั่น
จะรื้อนะครับรื้ออ่ารื้อเปลี่ยนตุ้มเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอ่าแคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ให้ดู อันนี้เป็นแคมไม่หลบวาล์วนะครับ สเต็ปกำลังเลยนะครับเนี่ย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้มีพี่เขา มาเขาบอกว่าเดินเบาไม่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูซิว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้โครงนะครับอันนี้พี่เขามาจากนครไทยเนาะ อ่านครไทยนะครับ ก็เขาบอกว่าอาการช่างเล่าให้ฟังหน่อยดิ ขับขับไปแล้วติดเลยเบรก
มัน อืมมันร้อนมันร้อน
ร้อนเนี่ยบอกขับมาห้าร้อยเมตรเรียบร้อยเลย
อืม
นี่ นี่ครับแน่นตึบเลยนี่ลูกปืนไหม้นะครับนี่ ถามว่าทำไมถึงไหม้นะครับนี่เดี๋ยวดู เอาอะไรไปรองไว้ข้างล่าง <laughs> ฮะ
เอาเอาแหวนตัวนี้ เอาแหวนตัวนี้มาใส่ตัวนี้
อ่าต่องาน อ่าถูกต้อง
เขาใส่ครบงานถอดแล้วอ่ะ
เออ ก็เดี๋ยว อันนี้เขาลื้อแล้วนะครับว่าอ่าอันนี้มันดีดเขาบอกนะ
อืม
เดี๋ยวดูที่ว่า เฟืองเขามันเป็นไรไหม เขาเป็นกล้ามปูไม่ใช่ว่าดีดนะ
อืม
ค้างค้าง
มันค้าง
อ๋อ มันค้างมันค้างแล้วมันดีด
เขาเปลี่ยนแล้ว
เขาเปลี่ยนหมดแล้วแต่มันเป็นแค่
อ่า อ๋อที่ว่ามันเบรกเนี่ยแหละ
อ่าใช่
อ้าวโอเคงั้นรู้เรื่องนะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนลูกปืนนี้ตัวนี้ตับหนึ่งนะครับ อ่า โอเค อ่ามีที่ปูนั่งให้เรียบร้อย นี่นะ
เออไอเด็กคนนี้ดีวะ
ดูพลาดเว้ยภาพเพื่อนหรือเปล่าไปเที่ยวถูใหญ่อ่ะเออ
อ่ะ โอเคนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูอาการเครื่องนี้หน่อยนะครับ มือหมุนไหม
ฮะ ของใหม่เลยอ่ะ มีนะ เขาแถมมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวดูอาการเครื่องนี้หน่อยนะครับที่ว่าเดินเบาไม่อยู่นะครับ พี่ตอนตอนพี่แกะไอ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 เนี้ยฝาข้างออกนะไอเรือนปั๊มไม่ต้องแกะนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรหน่อยอ้าว ตะค้างยกวาล์วไว้แล้ว เนี่ยเบาไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับผ้าผมหน่อย โอ้ อ่าเนี่ยดูนะดูนะดูอาการนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นไรนะครับ อ่าลองเลยทีดิ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าเล็กหน่อยอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยมันถึงจะสู้เลยนะปากกามันโหลด คือคล้ายๆอ่ะขาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะเจียในฟังก่อน <laughs> คือขากาวนานะครับเนี่ยมันจะโค้งออกมานี้นะครับเนี่ยข้างในนะครับแล้วมันก็จะมามีแง่มสองแง่มคือมาตรงหวีปั๊มตัวนี้นะครับ อีกคราวนี้ ตอนเขาใส่กันทีแรกนะครับคือเขาเขาอาจจะไม่ได้เล็งเล็งให้ตรงหวีนะครับคืออัดเข้าไปเลย คราวนี้หวีปั๊มอ่ะไอไอไอเขาเรียกอะไรอ่ะขาขาไอแขนกาวนาเนี่ยมันก็เลยดุ้งเข้าไปข้างในนะครับพอดุ้งปุ๊บมันจะห้อยลงอย่างนี้นะครับพอห้อยปุ๊บมันจะมาขูดกับ กับเรือนปั๊ม อ่าพอขูดปุ๊บเนี่ยมันจะเดินเบาไม่อยู่นะครับแล้วมันก็จะไม่ค่อยเร่งสู้ในรอบต่ำนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูว่าจริงไหมนะครับอ่าเดี๋ยวจะแกะดูนะครับอ่ะโอเคนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกปืนอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ตัวนี้รื้อแล้วนะครับนี่ของใหม่ เออนี่ของใหม่นี่อธิบายฟังตรงนี้ก็ได้ <coughs> นี่นะโอ้ย นี่นะครับ ขากาวนาที่บอกนะครับเนี่ยเวลาใส่นะครับ ผมจะให้ดู เนี่ยนะครับ เวลาใส่ปั๊มเข้าไปนะครับดูนะครับ เนี่ยเนี่ยบางคนเขาไม่ได้เล็งอันนี้อันนี้เขาเรียกหวีปั๊มนะครับเนี่ยเนี่ยที่เลื่อนซ้ายขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ขากาวนาเนี่ยมันจะมีร่อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ร่องนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องเล็งให้ตรงร่องนะครับเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เล็งนะครับอ่ะเดี๋ยวเบาให้สุดกัน อ่ะเนี่ยเวลาเบาสุดเนี่ยนะครับดูนะไอ้ร่อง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 มันจะเอียงไปข้างซ้ายนะครับเนี่ย เวลาบางคนเขาไม่ได้เล็งปุ๊บเนี่ยเวลาใส่เข้าไปเนี่ยขาขาเอ่อ เขาเรียกอะไรหวีปั๊มเนี่ยมันจะไปชนนะครับมันจะไปชนกับไป แขนกาวนานะครับ คราวนี้พอพอดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอมันชนปุ๊บตรงเนี้ยนะครับมันก็จะดุ้งเข้าไปข้างในนะครับนี่ มันก็จะดุ้งเข้าไป มันก็จะงอลงไปแล้วหัวตรงเนี้ยมันจะห้อยลงนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับตอนใส่คือต้องเล็งนะครับต้องเล็งให้ตรงนะครับ เนี่ยเนี่ย เล็งไว้นะครับเดี๋ยวปล่อยไม่ต้องไม่ต้องลองนั่น อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนใส่ดูนะครับเนี่ย ต้องเล็งให้ตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้อยู่กลางๆอย่างนี้เนี่ยเล็งเล็งอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับนดจับก่อนเนี่ย แล้วก็ตอนใส่นี่นะครับ ต้องเอาตัวนี้เขี่ยไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ยัดลงไปนะครับ เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะลงพอดีนะครับ อ่า อ่าดูนะครับเนี่ยคือระบบมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันมีแค่นี้เองนะครับเนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะไปเขี่ย หวีปั๊ม เนี่ยนะครับดูนะครับ บังคับ ให้เร่งให้เบาได้นะครับ แต่ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับนี่ ไอตัวเนี้ยพอมันงอปุ๊บเนี่ยมันจะมากดกับเหล็กตัวล่างนี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมากดลงอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาใช้งานปุ๊บเนี่ยมันจะสีกับเหล็กคันเนี้ยมันจะฝืดนะครับมันจะฝืดปุ๊บ คราวเนี้ยมันจะเดินเบาไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ถ้ารอบเร่งอ่ะไปปกตินะครับแต่ว่าเวลารอบเดินเบาเนี่ยมันจะไม่สู้อ่าแล้วก็ เบาไม่ค่อยได้นะครับปะเก็นขาดต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย เนี่ย ติดอยู่เนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ คร่าวๆนะครับ อ่าเข้าใจกันประมาณนี้นะครับก็ ตอนใส่ก็ต้องเล็งนะครับต้องเล็งให้ดีนะครับ หรือว่าเวลาเราใส่ปั๊มไปแล้วเนี่ยเราลองกดดูนะครับ ถ้าเกิดกดแล้วมันเด้งตามมือก็ถือว่าตรงนะครับแต่ถ้ากดแล้วแน่นตึกอย่างนี้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องอัดเข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้กำลังเปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับ อันนี้สปริงแบบบีแคมเลยนะอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้ตุ่มสามก้อนนะครับ เอาตุ่มมาเปลี่ยนเลย อ่ะนะครับก็ตอนนี้อัดแล้วลูกปืนนี่นะครับต้องแบบนี้นี่ ฝาไม่ต้องไปแกะออกนะครับเนี่ยเอาไว้งี้เลยนะครับ ใส่ถูกแล้วแน่ช่างรอบเนี้ย ใส่ก็ผิดอีกรอบนะงานเข้าอีกเลย
งานเข้าเลย จ่ายค่าน้ำมันมาอีกรอบนะ
ได้ ตอนนี้หมุนได้แล้ว
เออ
ลงมาอีกรอบเลยจ่ายค่าน้ำมันเลยนะ
เออ เออ อ่ะนี่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เหลือเดี๋ยวใส่ปลาเกนนะครับเพราะว่าเราทากาวเราก็เสี่ยงที่มันจะรั่วนะครับเดี๋ยวไปเยิ้มไปแยะนะครับ ขูดยากเขาด้วยกาวเขาเนี่ยเหนียวจริงนะ
เกาหัวเลยใช่ไหม
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม แล้วเป็นไงน็อต เครื่องไม้สองตัวปะน็อต
ไม่รู้เรามองหลังรถไปก่อน
ขยับแล้วแต่ว่าแต่ว่าเป็นเล็งไม่ตรง อ่ะนี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับเนี่ยดูอย่างที่ผมบอกเป๊ะเลยนะ อ้าวซูมเหมือนเห็นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าลักษณะเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูนะครับ มันจะเบาไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมต้องดัดขึ้นมาก่อนขาตัวนี้นะครับ พอดัดปุ๊บก็จบแล้วไม่มีอะไร อ่ะโอเคแล้วผม ครับตอนนี้ก็ ดัดเรียบร้อยนะครับนี่ อ่านะครับ อ่าระยะแค่นี้ก็พ้นแล้วนะครับเนี่ย พอเร่งแล้วก็โอเคลื่นใช้ได้นะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ถ้าเหล็กมันโดนกันเมื่อไหร่เนี่ยคือเรียบร้อยทันทีเลยนะครับมันจะเดินเบาไม่อยู่นะครับ อ่าพอประมาณนี้นะครับอ่าได้ขออนุญาตมาประกอบแป๊บนึงนะครับผม
รถมันคลาสสิก
นะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องตอนนี้ก็เปลี่ยนสายสลิงเบรกไปด้วยหนึ่งเส้นนะครับเพราะว่าโอ้โหของเก่าดีสิบกว่าปีแล้วไงพี่ เขาเปลี่ยนรหัสไปสองรอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โดนฟืดเนี่ยดึงได้ไม่ออกเลยครับเนี่ย แต่อย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันนานนะครับพวกเศษพวกอะไรมาเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะฝืดนะครับแต่นี้เปลี่ยนแล้วก็นิ่มแล้วนี่ นี่นะครับ นี่อ่าอันนี้ของอีกข้างนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ข้างนี้เปลี่ยนใหม่ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้ดู เอาเลยลงริ้วให้เต็มที่ว่าลงเขาไป
ต้องเบรกเลย ลงเกียร์สามเลย
เออ
ซัดเกียร์สามเลยสู้เลย
อ่า ไอ้นี้ไอ้นี้ตอนหยุดแล้วก็ลองดึงล็อกล็อกหลังเลยใช่ไหมที่พี่ใช้อยู่อ่ะ
เออเบรกไม่ค่อยไม่ค่อยใช้
อ๋อ
ส่วนมากจะมาอยู่แค่นี้เราจะใช้แรงเครื่องทดเอาเวลาเบรก
มันอยู่ไม่ได้ดึงไงพี่
เบรกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พนันอ่ะไอ้ตอนหยุดรถเนี่ย อ่ะพี่ลองเลย อ่ะเพราะว่าพี่จะดึงล็อกล่างเลยใช่ไหมอ่าโอเคดูเรื่อง ไปเรียบร้อย มามนุษย์ดูเครื่องนี้เป็นไง
ลองขึ้นรถอย่างเดียวเลยนะ
อ่า ไอ้ช่างช่างช่างต่อติดเครื่องแป๊บนึง รถเร่งขนาด
เอาขึ้นที่เดิมนะ
ฮะ
เอาขึ้นที่เดิม
อ๋ออ๋อไอ้นี่เหรอ
ไม่ไอ้โค้งเอาไปขึ้นที่เดิม
อ๋อได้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  เนี่ยอย่างเงี้ยพี่เอาเชือกมัดลากมาก็ได้เนี่ย <laughs> พูดถึงที่ที่เอารถกูหายไปไหน
กระตุกทีเดียวเลย
เออ
โอ้ยใจจะขาดเลย เสียว
เอาใหม่ใหม่ เอาไม่ต้องแรงมาก เนี่ยนี่ครับแคมไม่หลบวาวนะครับ โอ้ยเครื่องใหม่ควันขาวเฮ้ย อะไรไม่นด
เลื่อนเลื่อน
ก็ต้องไปใส่ท่อใส่อะไรไม่ได้พี่ อ๋อ เอาเห็นเปล่า เอาไฟไม่ติดเลยเฮ้ย เก็บสายผิดด้วยเนี่ย
ถูกแล้ว
ติดปะล่ะ
ไม่ติดวะ
อ้าว เก็บสายผิดเลยไม่ติดนะเฮ้ย
ผมบอกผมก็จำได้นะ
เอาลองเอาผ้าละผ้าจับดิ ค่อยดันๆหน่อย ค่อยนะ เนี่ยสู้เลยไหมพอเออ เนี่ยเราตับเนี่ยเออ ขนาดตุ้มเบาเนี่ยอ้าวเราค่อยค่อยกด ค่อยเลีย อีก เนี่ย อ่ะพร เนี่ยรอบเบามันต้องสู้แบบนี้ ของพี่มันร่วงเลยอ่ะแต่ อ่ะโอเคใช้ได้นะครับ อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวลองให้ดูนะครับอ่ะ ไอตัวที่ว่าเบาไม่ได้นะครับ อีกกดอีก อ่ะผ่อนดิ อ่ะ อีกไปเลยฟังเสียงด้วย อีกอีก อีก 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 เป็นไง ฮะ เราแค่หนีบเอาเว้ยอย่าเราถ้าเราดันมันจะมันจะหนักแรงเรา นะ อีก
ไม่ไม่
อ่ะโอเค รอบต่ำถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ารอบเดินเบาครับ อ่ะโอเค <coughs> โอ้ย